เอาละครับผม สวัสดีทุกท่านและคุณเนเล็กซ์ลูเทอร์
สวัสดีครับ
อยู่กับเกม PUBG ตำนานนานกี่ปีแล้ววะ ตั้งแต่อยู่ช่วงหนุ่มๆเนาะ
ไม่รู้อ่ะสองปีแล้วบ้างเนี่ย สองปีสามปีแล้ว
ใช่เออ PUBG Steam มันออกมาตอนไหนแล้วประมาณมมมมสามเว้ยมสี่มห้าเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
เออเกมแม่งตำนานจัด เพราะฉะนั้นไปกันเลยดีกว่าสองคนต่อสี่ลุย
ไป
แลมโบ้ด่านแลมโบ้มันมันกระตุกขนาดนี้วะ
ชื่อด่านปลาโบ
อืมบาลาบูบาลาบู
ชื่อด่าน PUBG ปลาโบ ปลาละเมาะหรือเปล่า
เออป่าละเมาะ ใช่แหละ
เราอยู่บน
ป่าละ
อยู่บนดอย เราอยู่บนดอยอ่ะบนดอย
ลงไหนดีวะเน
จุดที่เดือดที่สุด
ไอ้แกเน้นเน้นตายเหรอนำไปเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ mark แล้วอะ
<laughs>
mark เลยเดี๋ยว
โอ้โหด่าน น่าจะแคบ ขอดูก่อนนะ แลบไหมแลบไหม
แหลบเหรอ ไปดิ ไป
ยังวะ
มึงเลยไปไกลแล้วเพื่อน
ไม่ต้องห่วงกูกำลังไป
เออ
โอ้โหมีคนบินตามมันเป็นแหนบเลย เฮียลงแลบแน่เลย
ใช่ไหม แลบเออ
หนึ่งตี้หนึ่งตี้ฮอเลยฮอเลย
ฮอไหนวะ
เนี่ยที่ลานจอดฮอเนี่ย ตึกข้างๆกันเลยเนี่ย โอ้ยมาเป็นตี้เลยยัดเป็ด
แม่งมากกว่าตีอีกประเด็นนะโอ้มันแหลกจังวะ ไม่มีปืน
เราตายแน่เราตายแน่
พวกเราตายห่ากันหมดแน่
ยิงลงเลยคราวนี้
โอ้
อย่ายิงกู
โอ้โห
อ้อมก่อน ลงมาไหนลงล่างดีกว่า
เออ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 บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้เดี๋ยวตาย อ้าวยาก
กลัวเจอพวกเคาะเคาะนิ่มๆเลย
เฮ้ยมีอย่างน้อยมีมอเตอร์คอร์สไว้นี่
<laughs>
กูชั้นหนึ่งมึงชั้นสองโอเคดิว
ไปแล้วครับใกล้สุดก่อนตอนเนี้ย
แม่งมีแต่ของแต่งกระยา
โอ้โห
ปืนเฮ้ย มินิเว้ย ใส่เลย ใส่ไป
ปรับปรับได้ปะปรับไม่ได้วะ จะปรับเป็นนัดเดียวนะ เอ็มสิบหกแล้วกัน
เมาส์มีมีปัญหากับเมาส์นิดหน่อยนะท่านผู้ชม เออเออหน่อย อูซี่ว่ะแต่แม่งไม่มีพันท้ายอูซี่ มันจะไม่มัน
เวลาเราเก็บไปก่อน
โอ้โห กูเข้ามาเจออะไรเนี่ย เอาก็เอาวะ เอาก็เอาวะ เอส เอ็ม จี เปลี่ยน เปลี่ยน ออก ใครวิ่งมา
กูเองอะ
มั่นใจนะกูยัง
หา หาปืนเคาะอยู่กูอะ
กูได้ ดี เอ็ม อาร์ กระบอกหนึ่งนะคูณสี่ เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยคนคนคน
ทิศไหนทิศไหน
วิ่งหลบไปละ หลังหลังหลังเนินหลังเนินนี้หลังเนินนี้ นี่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 
โอเค กูจะไปแล้ว
ไม่รู้มีอาวุธเปล่า มันวิ่งเข้าวงมันวิ่งเข้าวง โอ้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 สะดุ้งเลยสะดุ้งกับชีวิตจริง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนวะ
มันแอบอยู่เปล่ามันหมอบอยู่เปล่าไม่เห็นตัวไม่เห็นตัว โอ้ยกูไปส่งพยาบาลก่อน
โอเคก่อน ไหนวะ โอ้ย
แตก
แจ๋วแจ๋ว
แม่งล้มตรงไหนวะ เอ้า อ๋อเฮ้ยแม่งเน็ตเน็ตบั๊ก โอเค มันดูดเลยนอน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  ขอ เจ็ดจุดหกสอง แล้วกัน ก็ไม่แตกหรอกไม่ใช่กระเป๋าก็เกาะ เอ้ยกูจำไม่ได้ว่ากดชิปมันหยุดหายใจได้ใช่ไหมให้มันเล็งง่ายขึ้นอ่ะใช่ไหม
ใช่มันจะโซมนิดนึงด้วย
ระวังหลังแล้วกัน โอ้แหลก แหลกเมาส์นะไม่ใช่แหลกเกมเมาส์มันไม่ลื่น เปลี่ยนฐานแล้วเนี่ย แต่เมื่อกี้กูเฮ้ย
เฮ้ย ใกล้มากด้วย
ขาเก็บเสียงเท่าไหร่วะ
อืมเลยอะ วิ่งเหมือนจะไปฆ่าเขาได้นะแต่ไม่อะ เฮ้ย
นี่
ใช่วะอ๋อไม่ใช่
มึงเฮ้ยอะไรกูตกใจกูถอยเลย
กูเห็นอะไรขยับนิดนิดนึงก็เฮ้ยหมดอะ
ถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไป
ของก็ไม่มี โคตรจน
กูมีคูณสามเอาไหม ทิ้งให้ โอ้ย อ่ะทิ้งให้ละ
มีสกอร์ปืนไหมโอเค
กูมีคูณสี่อะไรดอท เฮ้ย ซ้ายมือ หาจุดแคมป์ โอ้วงมาแล้ว วงไปไหนวะน่ะ โอ้ลิบบิ้วลิบลิ้วเลย ฟาร์มก่อนก็ได้ค่อยไป ยาน้ำ เหมือนแม่งเก็บหมดแล้วอ่ะไม่เหลืออะไรเลย
เออ
เหลือบ้านน้อยๆสุดท้ายเฮ้ยหมวกสอง
อุ้ย เอส แอล อาร์ ว่ะ
เฮ้ยเจอคนเจอคน
บอกทิศมาเลยครับจ่า โอ้ขี่แมงกะไซมาเลย
มันยิ่งกับแมงกะไซมันมีคน มันมีคนวิ่งแบบไม่สนลูกปืนเลยอ่ะ เราไปเล่น เล่นเราไปเล่นขอบดีกว่า เฮ้ยโอ้ยเคาะเคาะเคาะเพลินมาก
โอ้โหรัวรัวรัว ยิงแมงกะไซแน่เลยว่ะ
เออ กระสุนเขียวไม่มีเหลือแล้วอ่ะเหลือเหลือแค่ อีกแม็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 กเดียวกับสิบลูก มันยิงกันตรงไหนวะ เฮ้ยเจอละเจอละ อืม
โอ้โหเสียงคมชัด
บาดลึกเลยไปดีกว่าแม่งไกลเกินคูณสี่เอาไม่ไหววะ
ยู เอ็ม พี ดีกว่าวะน่าจะดีกว่า
ยู เอ็ม พี แม่งในโมบายโคตรโหด
ในนี้ไม่แน่ใจ
แม่งระแวงเสียงเท้า
ถึงกับตัวเองไงดิ
มันยิงตรงไหนกันวะโป๊ะแปะโป๊ะแปะหมดเลย
ยิงกันยิงกันมันเลยอ่ะ นี่เก็บเสียงใกล้ๆ
แต่ไม่ได้ยินไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยไปให้ไปไปวงดีกว่า
ข้างหลังเรานี่แหละ
กูก็มีโอ้
โอ้โหโคตรดัง
น่าจะในบ้านหรอมั้ง อันนี้คือมึงวิ่งตามกูใช่ไหมเนี่ย
ใช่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  เดี๋ยวไม่ใครวิ่งตามเราอีกทีหนึ่ง
<laughs> รูดเลยจ้ะ ไม่ไว้ใจว่ะ ไม่ชินที่ถือปืน ดี เอ็ม อาร์ เดินดุมดีดุมห้าเนี่ย ดุมบิดิวดุม กูขอแอบมือสักหน่อยขอส่องสักหน่อยดิตามเสียงหน่อย
เครื่องบิน airdrop
ไม่เห็นตัวเลยเว้ย อ่ะพอกูส่องแล้วเงียบเลย
เฮ้ยนั่น
ฮะ
แล้วเห็นแวบๆตรงนู้น
ตรงบ้านที่เรามาเหรอ
น่าจะ นู่นนู่นนู่น ตรงนู้นแถวนู้นแหละ เดินอยู่เดินอยู่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอนิ่งๆสักตึงจุ๋ง
วิ่งมาอย่างเงี้ย
โอ้โหหินบังอีก
อืม
อยู่บ้านป่ะ
ใช่อยู่บ้านอยู่บ้าน โดน
โอ้โหมันก็ใส่ เฮ้ย โผล่มาดีโผล่มาดี ไม่โผล่มาแล้วเอา โอเคจะยิงแล้วยิงไม่ทัน
น็อก
เออโดนหัวไปเลยโอ้ยเฮียอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย โอ้โห มุมมุมแย่
โอ้วงมาอีก ปั๊มยาปั๊มยาก่อน ไปเลยเด้
โอ้ มุมแม่งแย่จัดเลย มันไปชุบเพื่อนมันไปชุบเพื่อน
เดี๋ยวมันก็ตายไปเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เออกูเข้าได้ไงกูล้มไปแล้ว
ของไกลอยู่ เอาเฮีย
กูล้ม โอ้ยรักทีมจัด มันไปชุบเพื่อนแล้วนะ
กู
ไปเลยเพื่อนปล่อยกูไว้เฮ้ยทำไมดีทำไม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้เห็นแล้วเห็นแสงไฟ
โอ้ย
ในบ้านนู้นอ่ะ โอ้ยเชี่ยข้างหลังอีกวะเนี่ย
ไอตัวข้างล่างมันรอจะเก็บกูอยู่เนี่ยมันเดินช้าๆเอียง
คุณสี่ขอก่อน
ๆกูกำลังจะตาย
เปิดได้ไหมเนี่ยมันเปิดไม่ได้
กูกำลังจะตายอย่างช้าๆสองหนึ่งเอ้ย
สวย
เยอะจริงเต็มอกแม่งไม่ล้ม มันดูมึงยังไงวะ
ข้างหน้ากูแม่งมีตัวหนึ่ง
สังเกตการณ์ดิสังเกตมึงเลย ไอตัวที่กูยิงน็อกไป
เมื่อกี้แม่ง
แม่งมึงนี่น่าจะเอาน่าจะแลกกับมึงวะเป็น เอส แอล อาร์ เป้าตรงแต่ลูกแต่ลูกเหินนะกูงงเลยเมื่อกี้
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไปแล้ว นั่นแหละสโมกอยู่ข้างบนอะ
โอ้สโมกขึ้นไปแล้ว มุมเฮียจัดเลยอะไรเฮียข้างหลังกูด้วย
เออไอสองตัวนั้นอะที่กูยิงน็อกไปตัวหนึ่งอะมันมามันมาทางนั้นแหละ มึงต้องมาลุ้นเอาเองว่ามันจะ ทางไหน
เมื่อกี้กูยิงตายไปตัวหนึ่งไม่รู้ใช่ตัวนั้นไหม
ไอตัวที่กูน็อกเหรอไม่น่ามั้ง นู่นนู่นนู่น
ไม่รู้กระโดดมายิงกูเลยเฮ้ยโอ้โห
นั่นนั่นนั่น หลังไวๆ
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
มันเล็งมึงมันเล็งมึงมันเล็งมึง
ไอ้เห็นกูเหรอ
โอ้โห
ร้อย
เพื่อนกูคมกว่ากูเยอะมึงใช้เมาส์อะไรวะ
นิ่งกริบมาอยู่มาไวเลสนี่แหละ
อ๋อเมาส์ wireless ไม่มีไม่มีไม่มี
เออไม่ได้ปรับอะไร
ไม่มีอาการ double click เหมือนกูบ้างวะ อีกตัวอีกตัว
พอดีผมใช้เมาส์ เจ ไอ บี
เอาเมาส์จิ๊บเหรอ
อีตัวสองตัว
ข้างหน้ามึงเลย
ข้างหน้ากูแน่เลย
รอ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  อัดอัดยารอให้เนาะโอเค
เฮ้ยนั่นไง
เหี้ย reflex เพื่อนกูโคตรเอา
คิดว่าต้องใช่ต้องใช่แน่ๆ ใช่ป่าวะ
ยี่
ไม่ใช่เหรอผู้ไม้เหรอ
อ่าฮะ ยิงดิ ระวังเด้อตามมงตามขอบประตงประตูอะ มันตายแล้วไอ้เด้ข้างมึง
เมื่อมองบนฟ้าไกล จงมองด้วยความสงสัย
เหี้ย อืม ไอ้
เฮ้ย
เหี้ยกูว่าแล้วมันต้องอยู่
มึง
ใจหมดเลย เฮ้ยทีมอันดับสองว่ะ
เอ้ยเอาวะอันดับหนึ่งต้องมาแล้วล่ะมึงนี่ตกใจแทน
โอ้ยแม่งถูกแล้วแม่งหลบหลังต้นไม้ตอนแรกกูนึกว่ามันนอนอยู่ก็เลยเดินมาใกล้ๆมันเห็นมันนอนอยู่ไง
อืมไหนเป็นศพเนี่ยศพแม่งไม่รีด้วยประเด็นนะศพศพนั้นอะ